ให้พี่ๆมาดูต้นไทรต้นนี้หน่อยนะครับ พันกันรอบต้นเลย ลมพัดก็เสียงไม้ตะแบกนะครับ ไต่ขึ้นมายังด้านนี้นะครับผมแล้วก็ ขึ้นมาอีกช่วงหนึ่งนะครับของด้านนี้ สวัสดีครับ อยู่กับผมวันนี้พุฒิชุพงษ์นะครับผม ตอนนี้ผมเดินป่ามายังไม่นานสักเท่าไหร่นะครับ เจอฝนตกลงมาให้ อยู่ประมาณเกือบเกือบจะสิบนาทีแล้วด้วยกัน นะครับ แต่ว่าฟ้าเนี่ยมืดให้ตั้งแต่ในช่วงใกล้ๆจะเที่ยง ของวันนี้นะครับผม ก็จะมาหาดูยังที่พักที่หลับที่นอนกันในป่าคืนนี้นะครับ ผมมาเจอกับก้อนหิน ที่ใหญ่มากๆนะครับ ก็ดูจากลักษณะแล้วน่าจะเป็นก้อนหินที่ มีความสูงระดับหนึ่ง เปรียบเทียบกับตัวผมนี่ก็ สูงเหนือหัวผมนะครับ อยู่พอสมควร เป็นก้อนหินที่โอบล้อมไปด้วยต้นไทรนะครับทุกคน เป็นต้นไทรที่ลักษณะเหมือนจะยังไม่ใหญ่สักเท่าไหร่ นะครับ แต่ต้นก็น่าจะโตมาหลายสิบปีแล้วเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปเช็คสำรวจดูยังด้านบน นะครับ ว่าเราสามารถขึ้นไปนั่งหรือว่าสามารถนอนในคืนนี้ได้หรือเปล่านะครับ นี่คือบริเวณจุดของด้านบนยังก้อนหินลูกนี้นะครับ ถือว่าเป็นก้อนหินที่ลักษณะความกว้างอยู่เช่นกันนะครับนอนคนเดียวในคืนนี้ ก็ถือว่าเพียงพอนะครับ แล้วก็สะดวกแน่นอน และความสูงนั้นก็อยู่เหนือพื้นเนี่ยอยู่ร่วมๆเกือบจะสองเมตรนะครับ สักเมตรเก้าสิบได้นะครับ ที่ผมกะกะดูจากสายตาแล้วเนี่ย และดูเหมือนต้นไทรต้นนี้เนี่ยเหมือนจะมีลูกไทรของเขา ร่วงหล่นลงมานะครับ เมื่อไม่นานมานี้ นี่จะเป็น เมล็ดนะครับของลูกไทร แต่ว่าเขาแห้งไปหมดแล้วนะ นี่เลยฮะ ต้นไทรต้นนี้ต้นสูงเช่นกันนะครับผม แตกอยู่มาสองง่ามสองกิ่งในด้านนี้ เดี๋ยวก่อนที่เราจะนอนนี่ก็ผมต้องเคลียร์นะครับความเรียบร้อยของรอบๆนี้ แล้วก็ก่อนอื่นเลยผมต้องไปหาดูต้นไผ่ ในป่ารอบๆนี้ก่อนนะครับเพราะว่าป่านี้ผมเดินมาเนี่ย จะเต็มไปด้วยไม้ลวกนะครับต้นไผ่เนี่ยผมไม่รู้ว่าอยู่ทางหลืบลึกหรือเปล่า อาจจะต้องตัดมาสักต้นหนึ่ง เพื่อที่จะมาดามนะครับทำเป็นหลังคาร่ม กางไปชีตกันไว้ก่อนนะครับแล้วในคืนนี้ผมอาจจะผูกเปลนอน นะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกพรำๆลงมานะครับไม่เยอะสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่รู้ว่าในตอนเย็นหรือว่าในช่วงตอนกลางคืนอาจจะมีเซอร์ไพรส์ นะครับฝนอาจจะถล่มลงมาให้เราก็เป็นได้นะครับ ไปเดี๋ยวจัดแจงความเรียบร้อยแล้วก็ ทำอะไรให้เสร็จนะครับก่อนที่ป่าที่นี่จะมืดตัวลง ใกล้ๆของโขดหินต้นไทรนี้ผมลงมาเจอกับ ลูกไม้ป่าชนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยทุกคน ร่วงเกลื่อนเต็มพื้นเลยนะครับผม โดยเจ้าลูกนี้เนี่ยแถวบ้านผมเรียกว่าลูกตะค้ำนะครับ ก็ สัตว์ส่วนใหญ่ที่ชอบกินก็จะเป็นเก้งนะครับผม รสชาติหลักๆของเขาลูกตะค้ำป่าเนี่ยมันจะ มีความเปรี้ยว นะครับแล้วก็อมฝาด นะครับรสชาติก็จะอยู่ในสองแบบนี้เลย นี่นะครับ ลักษณะลูกเนี่ยไม่แตกต่างจากลูกมะขามป้อมเท่าไหร่ นะครับบวกถึงรสชาติก็เช่นกันแต่ว่าเขาจะมีความ ขมสักนิดนึงนะครับมะมะขามป้อมเนี่ยมันจะออกไปทางฝาดซะเยอะกว่า เป็นอาหารโปรดของเก้งมากๆนะครับเก้งเนี่ยชอบกินสุดๆไปเลย ป่าที่นี่ไม้ไผ่เนี่ยไม่มีนะครับผมเจอแต่ ไม้แห้งนะครับซึ่งต้องบอกทุกคนก่อนว่า ไม้ที่ผมแบกมานี้ผมไม่ได้ตัดนะครับอันนี้เป็นไม้ที่เขา แห้งตายมานานแล้วนะครับ ดูจากรูปทรงแล้วคงจะความสูง และก็ความแข็งแรงเนี่ยนะครับน่าจะทำให้เรา ประคองไฟชีตหรือว่าผูกเปลเป็นต้นเสาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงมือ ขุดหลุมดินนะครับอยู่ในช่วงระหว่าง แถวๆนี้เลย ตรงลงไปด้านบนนี้นะครับผม พอขุดลงไปลึกได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยจะเป็นหิน ปนทรายนะครับทุกคน นี่เลยฮะทุกคนจะเห็น เศษก้อนหินต่างๆนะ ที่อยู่ในแบบนี้ซึ่งผมเสียเวลาไปสองจุดด้วยกัน จุดนี้ผมขุดไปทะลุเจอกับแผ่นหินแข็งนะครับซึ่งไม่สามารถขุดต่อไปได้ นะครับแล้วก็ยังจุดนี้อีกจุดหนึ่ง ขุดไปเช่นกันนะครับเจอกับก้อนหินอีก ผมก็เลยเลื่อนมาเป็นจุดตำแหน่งนี้ นะครับ ผมต้องขุดอยู่ ความลึกประมาณสักศอกหนึ่งได้นะครับผม โดยต้องใช้ไม้ลวกนี้ นะครับสลักไว้อีกทีหนึ่ง แล้วก็เอามีดเคาะ นำร่องไว้นะครับ เพราะว่าเราจะกระทุ้งขุดในแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้นะครับ มันมีแต่หิน นะครับปนกับดินทรายอยู่ด้านล่างนี้เต็มไปหมดเลย โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสาตรงไปถึงนู่นเลย นะครับผมเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปกางไฟชีตนะครับแล้วก็ต้องลองผูกเปลดู ว่าจะรับน้ำหนักได้หรือเปล่า กางผ้าใบไฟชีตเป็นร่มหลังคาสำหรับในการนอนป่าในคืนนี้เสร็จกันไปหนึ่งอย่างแล้วนะครับ ผ้าใบของผมสามคูณหกเมตรผืนนี้ พอดิบพอดีกับก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนนี้เลยนะครับ เป็นร่มในการนอนพอดีเลยนะครับ แต่ผมยังไม่รู้ว่าเปลเนี่ยมันจะรองรับน้ำหนัก ไม้ท่อนนี้ได้หรือเปล่า เพราะด้านปลายของเขานี่มันค่อนข้างเล็กนะครับแต่ว่าไม้รุ่นนี้เนี่ยเป็นไม้แก่น นะฮะก็เป็นไม้แข็งอยู่เช่นกัน เดี๋ยวต้องลองขึ้นไปผูกเปลนอนดูก่อนนะครับ เรามีที่นอนสำหรับในการนอนค้างแรมในป่าคืนนี้ กับความสูงบนโขดหินก้อนใหญ่นี้นะครับ ความสูงเกือบจะสองเมตรนะครับสักเมตรเก้าสิบได้นะครับพี่ๆนี่เลยฮะ ก็ถือว่าเป็นที่นอนที่ ไร้ความกังวลได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวในตอนเย็นนี้ผมจะก่อไฟหุงหาอาหารทำกับข้าวอีกทีอย่างจุดด้านล่างนี้นะครับอาจจะไม่ได้ทำเตาไฟอะไรละ นะฮะเพราะพื้นที่มันก็ไม่ได้กว้างอะไรขนาดนั้นนะครับแต่สามารถนั่งเล่น นะครับแล้วก็นอนเล่นอย่างด้านบนนี้ได้โขดหินตรงนี้เนี่ยมี พืชพันธุ์ไม้ ชนิดหนึ่งอยู่ด้วยนะครับ เป็นลักษณะรูปหัวใจ ไอ้ต้นนี้เนี่ยแถวบ้านผมเขาจะเรียกว่าหัวใจหนุมานนะครับ เป็นไม้เลื้อยที่ไม่มีดอกนะครับเขาจะมีแต่เถาในแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นรูปหัวใจแบบนี้ โดยป่าแถวๆนี้เนี่ยต้องบอกทุกคนก่อนเลยว่า พวกเก้งค่อนข้างเยอะนะฮะ เก้งต่างๆเนี่ยผมไปหาดูไม้นี่ผมเจอร่องรอยเท้าเขาอยู่เช่นกันนะครับ ไม่แน่เราอาจจะได้ยินเสียง เก้งร้องนะครับหรือว่าเก้งเขกในตอนคืนก็ได้นะครับหรือว่าช่วงเวลาไหนก็ตาม แต่ตอนนี้ขอนั่งพักนอนพักสักแป๊บหนึ่ง นะครับแล้วก็ค่อยลงไปก่อไฟทำกับข้าวกันต่อนะครับ ป่าที่มาในวันนี้ไม่มีน้ำนะครับ ฉะนั้นแล้วน้ำที่ผมเตรียมมาก็ต้องใช้แบบจำกัดนะฮะ อะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดไว้นะครับผม หุงข้าวหม้อสนามในหม้อนี้ผมจะไม่ซาวน้ำทิ้งนะครับ เทไปในน้ำเดียวเลย เป็นกระรอกหางดำนะครับ ลักษณะลำตัวค่อนข้างใหญ่เลย เหมือนเขาจะมาหากิน ลูกตะคำต้นนี้นะ นู่นเลยเดี๋ยวผมจะซูมให้พี่ๆดูใกล้ๆกันนะครับ ตะคำต้นนี้ลูกเต็มต้นเลยนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาเล่นซ่อนแอบอะไรกันนะ ผมได้ยินเสียง กระรอกตัวนี้เนี่ยร้องทักอยู่ สองสามคราละนะฮะ ก็ที่แรกผมคิดว่าเขาตื่นตกใจผมหรือเปล่า พอสังเกตไปไปมาๆแล้วเนี่ยมันจะมี นกเหยี่ยวอยู่ตัวหนึ่งนะครับคอยบินโฉบไปไปมาๆนะครับ ไม่รู้ว่าบินโฉบที่จะ จับเจ้ากระรอกหางดำนี้เป็นอาหารหรือเปล่านะครับหรือว่า เป็นมายังไงนี่ผมก็ไม่รู้นะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนเขาเจอผมแล้วก็หายไปแล้วนะครับแต่ว่ากระรอกเนี่ยยังยังอยู่บนต้นตะคำนี้อยู่ นะครับ สายตาเขาไวมากๆเลยนะครับเหยี่ยวตัวนี้ พอให้มีรสชาติก็พอนะครับทุกคน ก็มีพี่ๆแซวผมมาอีกคอมเมนต์หนึ่งผมอ่านแล้วผมขำเลยนะ บอกผมว่าช่วงนี้นี่พุฒิชุพงษ์ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยสงสัยคงทำน้ำพริกกากหมูแล้ว คงจะรวยไปแล้ว โอ้โห ผมอ่านเจอเมนต์นี้นี่ ผมนี่หัวเราะคนเดียวเลยนะฮะต้องขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่สั่งซื้อน้ำพริกกากหมูของผม นะฮะแล้วก็มีหลายๆท่านที่ สั่งซื้อไปกินซ้ำด้วย อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าทุกออเดอร์ไม่ว่าที่จะสั่งมา อาจจะมีหนึ่งห่อสองห่อนะครับ หรือว่ามากสุดถึงหกห่อเลยเนี่ยนะครับ ขอบคุณจริงๆเลย นะครับก็สัปดาห์หนึ่งเนี่ยผมก็อาจจะทำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วแต่คนสั่ง เพราะน้ำพริกกากหมูของผมเนี่ยมันมันต้องทำตามปริมาณนะฮะประมาณสักกากหมูสิบห่อขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ กากหมูสิบห่อผมก็ไปสั่งพ่อค้าแม่ค้าร้านหมู นะครับ ก็อยู่มันหมูประมาณสักหกโลนะครับ หรือว่าเจ็ดกิโลขึ้นนะครับ ในการทำการเจียวกากหมูไว้ นะครับผม ก็ผมไม่ได้หายไปนะครับพี่ๆผมว่างเมื่อไหร่เนี่ย ผมก็จะเข้าป่าทำคลิปเรื่อยๆ นะฮะก็จะพยายามหาสถานที่นะครับ หรือว่าอะไรใหม่ๆ ให้ทุกคนได้เจอกันในผืนป่า นะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับออเดอร์น้ำพริกกากหมูที่ สั่งกันมาตั้งแต่ที่ผมได้ เริ่มทำนะครับ แต่ว่ายังไม่รวยนะ ซึ่งพี่ๆบอกกับผมว่าโอ้โหสงสัยคงจะรวยไปแล้วโอ้โหถ้ารวยแล้วก็ดีนะพี่ๆอันนี้ผมก็ทำพอได้อยู่นะครับ พอให้พี่ๆได้ ลองนำไปชิมฝีมือผมอยู่ นะครับ แต่ว่ารับรองว่าอร่อย นะครับ โดยเฉพาะกากหมูเนี่ยกรอบแน่นอนนะครับ เพราะผมเจียวผ่านน้ำมันความร้อนเนี่ย สองรอบนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เจียวรอบเดียวนะพี่ๆพักให้เย็นก่อนสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ แล้วก็ทำการเจียวใหม่ซ้ำอีกรอบหนึ่ง นะครับ หากใครสนใจก็ติดต่อแอดไลน์ผมมาได้ นะครับ ในไลน์ส่วนตัวผมเลย บางคนอาจจะคิดว่าทำไมแอดไลน์ผมไปแล้ว ผมไม่อ่านไม่ตอบสักทีนึงนะครับ คือบางครั้งที่ผมไม่อ่านไม่ตอบเนี่ย ผมมาอยู่ในป่า แล้วยังสถานที่ที่ผมมาอยู่ในป่าทำคลิปเนี่ย มันอาจจะเป็นบางจุดที่ไม่มีสัญญาณ นะฮะ ก็อาจจะไม่ได้อ่านไลน์หรือว่าไม่ได้ตอบไลน์นะครับ อาจจะเป็นอีกวันหนึ่ง นะครับ ที่ผมอาจจะตอบไลน์พี่ๆแทนนะครับ ก็ใครสนใจทักมาสั่งล่วงหน้าได้นะครับ หากผม ออกจากป่าแล้วเนี่ยนะครับ ไปอ่านไลน์เจอไลน์แล้วนี่ผมก็จะทำตามออเดอร์ที่พี่ๆสั่งไว้นะครับ สุกเป็นที่เรียบร้อยเมนูของเราในวันนี้ครับ อันนี้เป็นมาม่า พูดผิดอีกแล้วนะครับ ไม่ใช่มาม่าเป็นยำยำนะฮะ เป็นยำยำนะครับ แล้วก็กระดูกหมูย่าง สีสันน่ากินมากๆ พร้อมที่จะกินข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันในตอนเย็นนี้ดีกว่า ซี่โครงหมูย่างนะฮะ ย่างจนเนื้อเขาเนี่ยร่อนจนได้ที่แล้วนะครับ กินกับมาม่า เป็นเมนูที่ง่ายที่สุดนะครับของการเข้าป่า นั่นก็คือมาม่าต้มนะครับ อืม ได้ลองชิมซี่โครงก่อนลำดับแรกนะพี่ๆอืมซึ่งผมจะกินยำๆนะครับ พูดมาม่าผิดบ่อยละ อันนี้เป็นยำๆนะ กินคู่กับข้าวนะฮะ พี่หลายๆคนอาจจะคิดว่าทำไมผมถึงไม่กินมาม่าอย่างเดียวนะครับ อยู่ในป่าเนี่ยกินแบบนี้มันถือว่าเป็นเรื่องที่อร่อยที่สุดแล้วนะสำหรับส่วนตัวผมนะครับ นอนป่าในครั้งนี้จะเจอฝนเหมือนในคลิปที่ผ่านมาหรือเปล่า นะครับ ไปป่าคนเดียวแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเจอฝนตกลงมาให้ทุกคลิปเลยนะครับ แต่ดูจากสภาพอากาศแล้วเนี่ย คงไม่มีฝนนะพี่ๆวันนี้ เพราะลมพัดตลอดเลย ป่าที่นี่ต้องบอกทุกคนไว้ก่อนเลยนะครับ เป็นป่าที่ไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านผมสักเท่าไหร่นะครับ ก็เดินเท้ามาใช้ระยะเวลารวมๆเกือบ สามสิบ นาทีนะครับ หรือครึ่งชั่วโมงนั่นเอง ก็มาสะดุดตาเจอกับ ก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนนี้นะครับ ดูแล้วทำเลมันสามารถนอนได้นะครับ มันทั้งใหญ่แล้วก็สูง นะครับผมความสูงเนี่ย เหนือหัวผม ช่วงหนึ่งเลย น่าจะเกือบเกือบสองเมตรได้นะครับพี่ๆ แล้วก็มี ต้นไทรโอบล้อมในแบบนี้เลย คนเฒ่าคนแก่นะครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อกันว่า พวกต้นไทรหรือว่าต้นโพอะไรต่างๆเนี่ยมักจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาศัยอยู่นะครับ อาจจะเป็นเทวดาหรือว่าเจ้าป่าเจ้าเขา ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมก็ฟังที่เขาเล่าต่อๆกันมาอีกทีหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็เป็นต้นไทรเหมือนจะเติบโตมาได้นานนับสิบปีละ นะครับ ต้นนี้สูงลิ่วไปแล้วนะครับ แล้วก็ก้อนหินตอนนี้เหมือนรากของเขาเนี่ยโอบล้อมไว้ทั่วเลยนะครับผม โอบล้อมไว้ทางฟากนี้ แล้วก็ไปยังอีกด้านหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวค่อยสุ่มไฟอีกสักชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมขึ้นไปยังเปลนี้ก็จะนอนพักผ่อนกันแล้วนะครับ ในคืนนี้ เดี๋ยวให้พี่ๆมาดู ต้นไทรต้นนี้หน่อยนะครับ ช่วงกลางวันนี้ก็วุ่นอยู่กับการกางไฟชีตไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยนะครับ ก็จะถูกปกคลุม เลื้อยไปด้วยเถาหัวใจหนุมานนะครับ พันกันรอบต้นเลย ลมพัดก็เสียงไม้ตะแบกนะครับ เสียดสีกัน แล้วก็วันนี้ผมสังเกตเจอกับรังผึ้งชันโรงด้วยนะครับ เป็นรังเล็กนะครับผม ต้นไทรเนี่ยถือว่าเป็นต้นไม้ประเภทหนึ่งที่ ฝูงผึ้งชันโรงเนี่ยชอบทำรังมากๆเลยนะครับ ผมสังเกตในการเดินป่ามาเนี่ย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นไทรต้นกลางๆ จนไปถึงต้นไทรที่แบบต้นใหญ่ สองสาม คนโอบเนี่ย นะครับ ฝูงผึ้งชันโรงนี่ชอบทำรังเป็นอย่างมาก นะฮะในตอนนี้เหมือนเขาจะ มุดเข้าไปในตัวโพรงรังละนะครับ ในช่วงกลางวันตอนเช้าก็ออกมา ทำงานกันใหม่ นะครับผม ก็เป็น เรื่องของธรรมชาติในป่า ส่วนอีกสิ่งหนึ่งหลายๆคนอาจคิดว่า ก้อนหินมันสูงขนาดนี้นะครับผมปีนขึ้นช่องไหน ก็ผมปีนขึ้นช่องนี้เลยนะครับ ไต่ขึ้นมายังด้านนี้นะครับผมแล้วก็ ขึ้นมาอีกช่วงหนึ่งนะครับของด้านนี้ หลับสบายแน่นอนคืนนี้นะครับ เดี๋ยวคงต้องขอตัวพักผ่อนกันแล้วนะครับผม ค่ำคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์กันทุกๆท่านเลยนะครับพี่ๆเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ นะครับในตอนเช้า อรุณสวัสดิ์ในตอนเช้านะครับ เช้านี้โอวัลตินร้อนๆหนึ่งแก้วนะครับผมแล้วก็หัวมันฝรั่งเผา หนึ่งหัว ตอนนี้สายเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ เก้าโมงสิบเก้านาที ใกล้ๆจะ สิบโมงแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้เดินทางออกจากป่าที่นี่เลย บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ที่นอนไปเมื่อคืนนี้ลมพัดอ่อนๆตลอดคืนเลยนะครับ แต่เข้ามาในช่วงสายมากๆให้เช้านี้ นะครับ แล้วก็ไม่มีลมแล้วเนี่ยยุงเหมือนจะรบกวนผม นะครับ ยุงป่าค่อนข้างที่จะมาเยอะละ ก็ยังสถานที่ที่นี่นอนได้สบายครับพี่ๆ นะครับ ผมหลับสบายมากๆเลยเมื่อค่ำคืนนี้ หากอย่างไรแล้วในคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไว้แค่เพียงเท่านี้เลยนะครับ ในโอกาสหน้าเราจะไปที่ไหนนะครับ จะบุกป่าไปยังพื้นไหนกันต่อ นะครับ ก็ต้องขอฝากพี่ๆเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ติดตามรับชมช่องของผมด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วนะครับ สำหรับเช้านี้สวัสดีครับ